มาดูคำทักทายแบบกึ่งทางการกันบ้างนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยขึ้นต้นเป็น hello แล้วตามด้วยชื่อแรกเลย อย่างเช่น KruBird เนี่ยชื่อจริงว่าภูมิ นามสกุลเสริมสรรพสุขนักเรียนก็ hello ภูมิเลย ใช้ชื่อแรกได้สิ เพราะว่ารู้จักกันระดับหนึ่งแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็น hi ตามด้วยชื่อแรกก็ได้ ส่วนแบบไม่เป็นทางการนะ ก็คล้ายกันอาจจะใช้ hi ได้เช่นกัน ตามด้วยชื่อแรกหรือละชื่อไปเลยก็แล้วแต่ ยังไงก็สนิทกันมากพอสมควรอยู่แล้ว หรือเป็น hey ตามด้วยชื่อแรกก็ได้ สมมุติเลยไม่มั่นใจจริง ๆ ว่าจะกึ่งทางการหรือไม่เป็นทางการดีไม่มั่นใจเลย ถ้าไม่มั่นใจกลับไปใช้เป็น dear แล้วตามด้วยนามสกุลก่อน ใช้แบบทางการไปก่อนยังไงก็ปลอดภัยสุดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าอาจจะเจออะไรบ้าง ถ้าเป็นแบบทางการก็คือใช้ dear ตามด้วยนามสกุลถูกไหมถ้าเป็นกึ่งทางการเป็น hello แล้วก็ตามด้วยชื่อแรก หรืออาจจะเป็น hi ตามด้วยชื่อแรกก็ได้ ถ้าไม่ทางการก็อิสระแล้วแต่นักเรียนเลย เป็น hi เป็น hey ตามด้วยชื่อแรก ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนที่เป็น body กันบ้างนะครับ จะเข้าสู่ส่วนที่เป็นเนื้อหาแล้ว ถามนิดนึง body มันจะมี สาม ส่วนย่อยๆ มีอะไรบ้างนะจำได้ไหมมีส่วนที่เป็น opening ส่วนที่เปิดตัวใช่ไหม แล้วก็ส่วนที่เป็น main content main content แปลว่าอะไรนะ แปลว่าเนื้อหาหลัก ปิดท้ายด้วย closing ก็คือส่วนที่สรุปปิดท้าย ถ้าเป็น opening มักจะบอกจุดประสงค์ อุ้ยเขียนมาทำไม main content เนื้อหาหลักเลย ข้อมูลที่เราต้องการบอกเขามีอะไรบ้าง closing ก็คือเป็นการสรุปปิดประเด็น อาจจะปิดท้ายด้วยการขอร้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง ขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่ง หรือแจ้งข้อมูลซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่วนที่เป็น opening กันก่อน ส่วนที่เป็น opening KruBird ขอแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ คือเป็นการเกริ่นแบบอิสระ เกริ่นแบบอิสระเนี่ยมีไว้เพื่อไม่ให้มันดูแห้งไปนักเรียน เพราะถ้าเกิดนักเรียนเนี่ย dear เสร็จแล้ว แล้วนักเรียนแจ้งข้อมูลเลยมาดูแห้งไป อาจจะมีทักทายเพิ่มเล็กๆนะฮะ อันนี้แหละเป็นการเกริ่นแบบอิสระ นักเรียนไม่ต้องท่องจำก็ได้ นักเรียนหยิบของ KruBird ไปใช้ได้เลย เลือกประโยคใดประโยคหนึ่ง KruBird list มาให้เยอะมากเลยนะ มีตั้ง สิบเอ็ด ประโยคเนี่ยที่ KruBird นำเสนอ ลองเลือกดูว่าอันไหนเหมาะกับเรามากที่สุดนะฮะ เดี๋ยว KruBird จะแปลให้ฟังแบบหยาบๆนะครับ ประโยคแรกก็คือ I hope this message finds you well. Find แปลว่าอะไร ค้นหาใช่ไหมแปลตรงตัวก็ได้ว่า ฉันหวังว่าข้อความฉบับนี้จะพบเจอคุณในสภาพที่ดีนะ พูดง่ายๆคือหวังว่าคุณเนี่ยจะสบายดีนะ ยกตัวอย่างแบบเต็มๆสักหนึ่งข้อความ เขาบอกว่า I hope this message finds you well หวังว่าคุณเนี่ยจะสบายดีนะครับ I am writing to inform you about the upcoming project deadline ผมเนี่ยเขียนมาแจ้งเกี่ยวกับ deadline project ที่กำลังมาถึง ด้านหลังก็บอกจุดประสงค์แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยคถัดไปเลยนั่นก็อาจจะใช้อันนี้ก็ได้ I trust you are doing well ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยสบายดีนะ แปลง่ายๆ ไม่ใช้ สอง อันนะ ไม่ใช่ I hope this email I hope this message finds you well ต่อด้วย I trust you are doing well มันซ้ำซ้อนไป เลือกตัวใดตัวหนึ่งใน สิบเอ็ด ประโยคที่เบิร์ดให้มานะ ขอไม่อ่านตัวอย่างนะ เพราะว่ามันจะเยอะมาก เอาแค่ใจความหลักที่เบิร์ดต้องการเน้นแล้วกันนะ สาม ครับ I hope you're having a great day. Great แปลว่า ยอดเยี่ยม Great แปลว่า ยอดเยี่ยม หวังว่าคุณเนี่ยจะพบเจอวันที่ยอดเยี่ยม มีวันที่ยอดเยี่ยมนะครับ สี่ I hope you had a pleasant weekend. Pleasant แปลว่าที่มีความสุขฮะ pleasant ที่มีความสุข weekend ก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์ ผมหวังว่าคุณเนี่ยจะมีช่วงเสาร์อาทิตย์ที่มีความสุข คิดว่าไอ้ประโยคเนี้ยควรเขียนตอนที่เราส่งอีเมลวันไหนดี ควรเขียนตอนที่เราส่งอีเมลในวันจันทร์หรือไม่ก็อังคารฮะ เพราะว่าเขาใช้คำว่า had เป็น verb ช่องสอง แสดงว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผ่านไปยัง ผ่านไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยอีเมลที่ขึ้นต้นเนี่ยควรจะเขียนเมื่อวันจันทร์หรือไม่ก็อังคาร เพราะเสาร์อาทิตย์เพิ่งผ่านไปไม่นาน ถ้าเกิดเป็นพุธพฤหัสศุกร์มันมันค่อนข้างนานและอาจจะไม่แนะนำให้ใช้ประโยคนี้เท่าไหร่ ก็เลี่ยงไปใช้เป็นประโยคอื่นไป ดังนั้นจำนะ I hope you had a pleasant weekend น่าจะใช้กับอีเมลที่เขียนเมื่อวันจันทร์หรือไม่ก็อังคาร เสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่เหมาะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันยังเป็นเสาร์อาทิตย์นั้นอยู่ถูกไหมมันยังไม่ผ่านไปก็ไม่ควรใช้เป็นช่องสอง ถัดไปข้อ ห้า ครับ I hope everything is going well with you หวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ หก I hope this email finds you in good spirit. Spirit แปลว่าอะไรฮะ จิตวิญญาณหรือจิตใจก็ได้ ผมมองว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่มีจิตใจที่ดีนะครับ ก็คือผมมองว่าอีเมลเนี้ยจะไปถึงคุณในช่วงที่คุณมีสภาพจิตใจที่ดี เจ็ด ฮะ I hope you're enjoying your week หวังว่าคุณเนี่ยจะ enjoy มีความสุขกับสัปดาห์ของคุณนะครับ อันนี้พูดถึงสัปดาห์โดยรวม ก็อาจจะใช้ได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย แปด ครับ I hope you're doing well หวังว่าคุณเนี่ย จะสบายดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะวนๆ ความหมายคล้ายๆกันหมดนะฮะ นักเรียนเลือกหยิบไปใช้ได้ตามชอบใจเลย เก้า I hope you're staying safe and healthy. Healthy แปลว่ามีสุขภาพแข็งแรง Healthy มีสุขภาพแข็งแรง ส่วน safe มันจะแปลว่าปลอดภัย หวังว่าคุณเนี่ยจะยังคงปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงนะครับ สิบ I hope you're having a productive day. Productive หมายถึงสามารถทำงานได้ตามที่หวังไว้ หรือสามารถทำงานได้เยอะ เช่นครูเบิร์ตมีงาน สิบ ชิ้น อุ้ย วันนั้นทำได้ครบ สิบ ชิ้น ถือว่าเป็น productive day สำหรับครูเบิร์ต หวังว่ามันจะเป็นวันที่มีประสิทธิภาพของคุณนะทำงานได้ดีนะครับ สิบเอ็ด I trust this email finds you well. ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในสภาพที่ดีเนาะสบายดี ความหมายก็วนๆนะ แล้วแต่นักเรียนเลือกใช้เลย ไม่แนะนำให้ไปแต่งเองนะ ไม่งั้นสำนวนมันอาจจะแปลก เพราะอันนี้มันเป็นสำนวนสำเร็จรูปที่ฝรั่งเขาใช้ตามๆกันมาอยู่แล้วนะครับ เลือกไปใช้ได้เลย ตัวใดตัวหนึ่งใน สิบเอ็ด ประโยคนี้นะครับ เมื่อกี้เป็นคำเกริ่นนำแบบอิสระ มันวางลอยๆได้เลย ไม่ต้องมีอะไรต่อท้าย วางลอยๆ หมายถึงเขียนแล้วใส่จุด full stop จบเลยนะครับ ถัดไปนะฮะเป็นเป็นคำเกริ่นนำซึ่งนำไปสู่ข้อมูล อย่าลืมนะว่า opening เนี่ยหลักๆเลยคือบอกจุดประสงค์ เมื่อกี้เราเหมือนทักทายย่อยๆไป เราก็ต้องบอกจุดประสงค์ต่อละ ทีนี้การบอกจุดประสงค์นะครับ นักเรียนเขียนได้หลายแบบครูเบิร์ต list มาให้ เอามาให้เลือก เจ็ด แบบ ส่วนใหญ่แล้วมันจะตามด้วยคำนามหมดเลยนะ เริ่มจากอันแรก I am writing to inform you about. Inform แปลว่าแจ้ง inform แปลว่าแจ้ง ฉันเนี่ยเขียนมาเพื่อแจ้งเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้เรื่องอะไรก็เป็นคำนามไป ยกตัวอย่าง I am writing to inform you about the changes. Changes เป็นคำนามได้ แปลว่าการเปลี่ยนแปลง changes การเปลี่ยนแปลง to our meeting schedule ฉันเขียนมาแจ้งเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนัดหมายการประชุมแบบนี้นักเรียนก็เปลี่ยนประโยคหลังเป็นคำอื่นได้นะครับ เปลี่ยนตรงคำนามเนี่ยเป็นคำนามตัวอื่นที่นักเรียนต้องการใช้ได้เลย ไอ้ตรงเขียวๆด้านหน้าเนี่ยนักเรียนก็หยิบของครูเบิร์ตไปลอกตามได้เลย แค่เปลี่ยนตรงโซนหลังพอ เดี๋ยวประโยคถัดไปเนี่ยครูเบิร์ตอาจจะยกตัวอย่าง ไม่ได้เป็นประโยคเต็มแล้วไม่งั้นจะนานมาก ขอยกแค่อันหลัก แต่เดี๋ยวข้อ สอง เดี๋ยวยกเต็มให้ดูเพราะมันแปลก เขาบอกว่า I would like to bring to your attention. Attention แปลว่าอะไรนะ ความสนใจ attention ความสนใจ ฉันต้องการนำความสนใจของคุณไปยังเรื่องอะไร พูดง่ายๆเลยแปลว่าต้องการแจ้งเรื่องอะไร เฮ้ยแปลกมาก attention ก็คำนามเนาะ แต่สำนวนสำนวนนี้ตามด้วยคำนาม เช่นกัน ตามด้วยคำนามเช่นกันนะจำเป็นข้อยกเว้นไป เช่นบอกว่า I would like to bring to your attention อันนี้ก็เป็นคำนามไปแล้วถูกไหมก็ตามด้วยคำนามได้ the company policy เกี่ยวกับเรื่องนโยบายบริษัทใหม่ นโยบายของบริษัทตัวใหม่ ในการทำงานจากทางไกล ใช้ทำงานจากคอนโดจากออฟอ่ะจากคอนโดจากชายทะเลจากรีสอร์ทอะไรก็ว่าไปในช่วงโควิดอ่ะมักจะมีการเปลี่ยนนโยบายให้ทำงานระยะทางไกลได้ใช่ไหมดังนั้นจำนะ I would like to bring to your attention ตามด้วยคำนามได้เลย เช่นอะไรอ่ะ เช่นนโยบายใหม่ หรือ attention the upcoming office renovation schedule ตารางการ renovate office ที่จะมาถึงแบบนี้นักเรียนก็เปลี่ยนไปศัพท์ที่นักเรียนต้องการได้เลยนะครับ ไม่ต้องมี to ไม่ต้องมี about นะ ถ้าเป็นสำนวนนี้ตามด้วยคำนามได้เลย ไปต่อครับ อีกสำนวนหนึ่งคือ I wanted to reach out to you regarding คำว่า regarding มีความหมายเหมือน about แต่จะเป็นทางการมากกว่า regarding เท่ากับ about regarding เท่ากับ about reach out แปลว่าติดต่อฮะ reach out ติดต่อ reach out ติดต่อ ผมต้องการติดต่อคุณเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องอะไรก็ตามด้วยคำนาม เช่น เรื่อง feedback feedback ของโปรเจกต์ใหม่ หรือ feedback ของลูกค้าก็ตามแต่ สี่ ครับ I am writing to update you on ฉันเนี่ยเขียนมาเพื่ออัปเดตคุณเกี่ยวกับ on อันเนี้ยมันแปลว่าเกี่ยวกับเหมือน about เหมือนกัน ใช้ about แทนได้ แต่ว่าถ้าเป็นบริบทเนี้ยใช้ on น่าจะลื่นหูกว่า คือภาษาเนี่ยบางทีมันแทนกันได้ก็จริงเนาะ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะฟังดูธรรมชาติเสมอไป ยกตัวอย่างเช่นภาษาไทยอ่ะ เราคุยกับเพื่อนแบบชิวๆว่า แกต้องคิดให้ดีเนาะเกี่ยวกับเรื่องลาออกอ่ะ แกต้องคิดให้ดี สมมติเราเปลี่ยนเป็นแกต้องพิจารณาให้ดีเกี่ยวกับการลาออก ไม่ผิดนะ เปลี่ยนจากคิดเป็นพิจารณาไม่ผิด แต่เพื่อนอาจจะเอ๊ะเอ๊ะทำไมอยู่ๆแกพูดทางการทางการกับฉันจัง ใช้คำว่าพิจารณาเลยเหรอเงี้ย มันอาจจะฟังดูไม่ลื่นหูเท่าไหร่ ดังนั้นแนะนำให้ copy ไปเลย เพราะอันนี้ KruBird คัดมาให้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคำนามที่อยู่ด้านหลังก็เปลี่ยนไป อย่างอันนี้เขาบอกว่า I am writing to update you on the recent developments เนี่ย ฉันเขียนมาอัปเดตเกี่ยวกับการพัฒนาครั้งล่าสุดเนาะ การพัฒนาล่าสุดว่ากระบวนการมาไปถึงไหนแล้วลักษณะนั้น ห้าฮะ I am contacting you to inform you about inform แปลว่าอะไรนะ แปลว่าแจ้ง ฉันติดต่อมาเพื่อแจ้งเกี่ยวกับ อันนี้ใช้ about ได้เลย ใช้ on ได้ไหมก็ได้ แต่มันอาจจะแบบไม่ได้ใช้กันบ่อยนักในบริบทนี้ อย่างที่บอกลอกไปได้เลย เพราะ KruBird จับคู่มาให้เรียบร้อยแล้ว หก ครับ I am writing to discuss อันนี้ดอกจันเลยฮะ discuss แปลว่าปรึกษาหารือ discuss ปรึกษาหารือ discuss ปรึกษาหารือ ปรึกษาเรื่องอะไร ตามด้วยคำนามได้เลย ไม่ต้องมี about ถ้าเป็นคนไทยเราจะพูดว่าปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องใช่ไหม แต่ถ้าเป็นฝรั่งปรึกษาเรื่องเลย เช่น I am writing to discuss the details of the upcoming training session ฉันเนี่ยเขียนมาปรึกษาเรื่องอะไร เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับ session หมายถึงช่วง ช่วงการ training ที่จะมาถึงนะครับ ดังนั้น discuss ตามด้วยคำนามได้เลย ใส่ about ลงไปเนี่ยถือว่าผิด จำดีๆนะ ข้อ เจ็ด ครับ I am writing to share some important information about ฉันเนี่ยเขียนมาแชร์ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง เช่น เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายใหม่ เกี่ยวกับ feedback ของลูกค้าอะไรก็ว่าไป อันนี้เป็นการแชร์ข้อมูลสำคัญ ถ้าเกิดเป็นการร้องขอหรือเป็นการขอความร่วมมือก็ไม่ต้องใช้ประโยคนี้ นักเรียนลองไปเลือกเอาว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย อันไหนเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ